สวัสดีครับผมวันนี้พามาชม สมเด็จหลวงตามหาบัวครับแต่บ่รู้ว่าเป็น สร้างปีไหนนะครับเป็นบ่รู้ว่าเป็นสร้างปีใด สมเด็จหลวงตามหาบัวครับ ไม่รู้ว่าสร้างปีไหนเนาะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูป หลวงตามหาบัวครึ่งองค์นะครับ ก็จะหันไปทาง ซ้ายมือครับ <coughs> ขวามือของท่านนะครับแต่ซ้ายมือของเรานะครับ เป็นเหรียญเนื้อผงครับ เป็นเนื้อผงสมเด็จเนื้อผง ใส่กรอบ พร้อมนิมนต์ขึ้นคอครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับมวลสารนะ สมเด็จ หลังหลวงตามหาบัวนะครับญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดนะครับวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทุกท่านก็คือสิรู้ดีกันดีเนาะครับ พระสายกรรมฐานครับ พระสายกรรมฐาน ชมสมเด็จครับสมเด็จ สมเด็จหลวงตรามหาบัวครับ สมเด็จหลวงตามหาบัวมีสององค์ครับมีสององค์มั้ยนี่พาไม่ชมมีสององค์ครับ ชมสององค์ ให้ชมสององค์ครับ พระหลวงตามหาบัวนะครับ ตอนนี้ก็สร้างพระมหาเจดีย์ก็น่าสิแล้วนะครับ บอกสร้างมหาเจดีย์ครับบรรจุ อธิชาติหรือของต่างๆของเครื่องใช้นะครับไว้เป็น ให้ได้รับชมกันนะสร้างพระพิพิธภัณฑ์นะครับ สมเด็จหลวงตามหาบัว เนื้อผง สภาพสวยสภาพสวยงามเนาะครับสภาพสวยงามเราใส่กว่ามาตั้ง ตั้งแต่ได้มาครับตั้งแต่ได้มา เจ้าของเดิมก็ใส่กรอบให้ไว้เรียบร้อยครับ ราคากรอบนี่ก็กรอบละยี่สิบบาทสามสิบบาทเลยครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านเพิ่นว่าเนาะครับ ก็เป็น ลูกศิษย์ลูกหานะครับสร้างนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหา สร้างนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาคนสร้างนะครับสร้าง แจกจ่ายใน งานพิธีต่างๆที่ผ่านมานะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อครับ ขอขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชม มารับชม ก็ขอให้ มีความสุขความเจริญเนาะครับไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม